สวัสดีค่ะทุกคน ถึงเวลาแล้วทุกคนไป ยักลอบไว้ ย่าสิพาไปยามรอบลูกหลานไปตามย่าไปดูกันเลยค่ะพุ่นแหละ บ่อปูทั้งพุ่นแหละลูกหลาน ยักปูไว้เนาะตามไปดูบรรยากาศบ่อปูพาลูกหลาน วิว ปูกันเลยค่ะ ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พุ่นแหละลูกหลานข้างหน้าย่าพุ่น อันนี้ก็สิมี ปูคือกันลูกหลาน แต่มันปล่อยไปมัน ไม่รู้มันเป็นอะไรตัวนี้มันกินกันบริวารใดๆทุกคนพูดนะคะ วิวบรรยากาศนะคะ ตามย่าไปดูกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ทุกคนถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนบอกปู่นะคะ โอ้ยกองหญ้าก็เป็นในใดผู้ สัตว์บลูกหลาน แลคือสีเป็นมืด ถึงแล้วลูกหลานนี่แหละ ตามลงไปยอ กันเลยค่ะทุกคน โอ้ยมองก็บ่เห็นหุ่นหุ่งลูกหลาน <laughs> มืดตึบแสงบ่ค่อยมีตอนนั้นคือว่ามีแสงอยู่นะคะ นี่แหละทุกคนเอ้ย เนี่ย เอ้ยดึงขึ้นมาก่อน โอ้เข้าอยู่ลูกหลาน เขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่ สองตัว สักประมาณนี้แล้วก็ยังไม่ต้องเอานะคะ ทุกคนปล่อยไว้ก่อนนะคะ เข้าสองตัว กองโอ้ยหญ้ากับเห็นหงลูกหลานเด้อ ไปต่อลูกหลาน พยายามดังนี้ต่อนะคะ แดดยามเที่ยงลูกหลาน ยามก็จะเที่ยง แดดมากเลยเนี่ย หญ้าเลยมองไม่เห็นเลยนี่อันนี้ยาม ตัวนี้ต่อลูกหลานนี่ตัวนี้ดังนี้ต่อนะคะ ยากกระบอกบุญหุ่งลูกหลานเอ้ย เนี่ยมายามตัวนี้ต่อลูกหลาน ตัวนี้เข้าตัวหนึ่งลูกหลาน เข้าตัวหนึ่งนะคะ มันมันมัน ตัวใหญ่ลูกหลาน เอ้ย ต่อลูกหลาน เนี่ยไปต่อลูกหลาน ยามไปแล้วสองด่างนะคะ นี่เป็นบ่อ รีวิวพาลูกพาหลาน มายามปูลูกหลานเอ้ยปูดำ ถึงเด็กเนี่ยเนี่ยอย่างหนึ่ง ยากระจิตดามนะคะนี่รอบด่างหนึ่งค่ะ แสงก็ไม่ค่อยมีลูกหลานเอ้ย ไหน เข้าไหม โอ้ ด่างนี่ก็เข้าลูกหลานเข้าสองตัวนะคะ เนี่ยแต่เราคัดเอา ตัวน้อยแล้วก็ปล่อยนะคะทุกคนตัวใดใช้ได้แล้วก็เอา นี่ ประมาณนี้เราเอา อันนี้จะเป็นปูกระเทยนะลูกปูกระเทยเนี่ยแน่นมากจะมันจะไข่นะคะทุกคนตัวเนี้ย เนี่ยมันมันจะเต็มไม่ใช่ไข่มันจะเต็ม อ่า เนี่ยไปต่อลูกหลาน อันนี้เป็นโมเนิร์ดนะคะทุกคนโมเนิร์ด แต่ก่อนเลี้ยงกุ้ง อันในร่องอันนี้ก็จะเป็น บ่อพักสะพานแหละ ตามร่องอันนี้ค่ะทุกคนนี่ รีวิวให้ลูกหลานได้ดูกัน คึม ไม่รู้มันจะซัดหรือไม่ซัดลูกหลานมืดตึ๊บ เนี่ย ยามโต้ลูกหลานยาใส่ไว้สิบด่าง ก็ได้ยามไปสาม เนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็ด่างหนึ่งนะคะ นี่แหละ ยามต่อลูกหลานเอ้ย ครับ ครับ ด่างนี่ก็เข้าสองตัวคน สองตัวนะคะ เราได้ได้ตัวหนึ่งลูกตัวนี้เราก็ปล่อยไว้ก่อน คัดคัดคัดเอาตัวที่อันกลางไปก่อน เอาตัวเอาตัวประมาณนี้ก่อน เช็ดแล้วลูกหลาน อย่างตัวนี้ แล้วก็ไปต่อ นี่มันมีหญ้าเคยใส่ไว้ด่างหนึ่งนะว่าจุดนี้ นี่คือถึงแล้วลูกหลาน นะคะทุกคน มุมนี้แล้วลูกหลาน ตึบ ไป โอ้ลูกหลาน ยังพอนั้นรอบลูกหลานรอบบ่อนะคะ หาก็ได้ครึ่งบ่อ เดี๋ยวทำกันต่อ เนี่ยมีด่างหนึ่ง เอ้ยจะยุกจะเยกเด้อลูกหลาน โอ้ตัวนี้ รอบขาดลูกหลาน เข้าปูน้อยตัวหนึ่ง เจาะกินข้างใน เนี่ยมันมันทบเอา ลูกหลาน ทบเอา ใส่ไว้ต่อขึ้น ไปใหม่ลูกหลานเอ้ย อย่างนี้ยากก็บ่ได้ ใส่นี่วะ มันบ่มีอันเหยื่อหมดเหยื่อมื้อเช้า ไปพุ่นแหละ ถึงแล้วลูกหลานเอ้ย เฮ้ย พาลูกวัน มารีวิวทันที <laughs> เอ้ยลูกหลานเอ้ย มีไหม หมานไหม เอาอยู่ลูกหลาน ด่างละตัวตัวนี้ก็ตัวนั้นนะคะทุกคนตัวน้อย เราก็จะไม่เอา ปล่อยลง ปล่อยแล้วก็ใส่ไม่ต่อ อืม โยนไว้คือเก่าลูกหลานเอ้ย กองยากอะเอ้ยมองไม่เห็นแสงเห็นอะไรลูก มืดเลย มันไม่มีแสงเวลาเอาออกมามันก็เออใส่ได้ ยากก็ทำบ่เป็นเอ้ย นี่แหละทุกคนเอ้ย วืด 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 ว้าย ว้ายเต็มด่างเลยทุกคน ห้าตัวว้ายใหญ่ใหญ่ใหญ่ห้าตัวเลย เนี่ยด่างเลยมันเข้ากับห้าตัวนะคะทุกคนห้าตัวเต็มรอบอันเนี้ยเลยทุกคน โอ้ยนี่แหละ เราก็จะมาคัดเอานะคะทุกคนคัดเอาตัวใดมันใส่ได้ใส่ไม่ได้แล้วก็ปล่อยนะคะ นี่แหละทุกคนเอ้ย ห้าตัวอันเนี้ยเลย นี่ทุกคน ด่างตัวนี้ด่างฟุกทุกคนเข้ามาห้าด่างเดียวห้าตัว เออ ปู กำลังไปใส่ ทางคุณโตลูกอะ รอบทางคุณ ยาวไปพูดลูกหลานอ้อมเลย อ้อมบ่อนี่แหละ ยังละยังไม่พอแล้วพ่อ ป่าไม่พอเหรอ
เออ ผลมาสามตัวมาว่าสามหลังเนาะ
ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วสิพาลูกหลานกลับบ้านนะคะทุกคน ไปเอาเรือลง สิใส่นั่นต่อ เพราะว่าปูหาป่ามาแล้ว ทุกคน ได้ป่ามาแล้วสิเอาเรือลง เอาเรือมาลงแล้วก็ดัก ในกลางเลยลูกหลาน เอาเรือลงกลางเพราะน้ำมันลึกทุกคน ท่วมหัวเนี่ย ในบ่อนี่น้ำลึกมาก ต้องเอาเรือลงลูกหลานเรือลงใส่ใส่ ไป ต่อ ยาว ปูก็ได้กระทังปลากับรอบก็ไปแล้วแห่ดังหนึ่ง นี่นะ ส่งตายายลูกหลานเอ้ย ไป ไปแบบนี้ ต่อเอาเรือลงใส่กลาง ดักบึง หาไม้คัด มันออก ใส่ดังนี้ต่อ ไปจิ้มซะไป กระดัก นั่นแหละทุกคน ไป ลงตรงนั้นก็ได้พอ ตรงนั้นก็ได้นี่ตรงใกล้ๆเนี่ย ตรงนี้ลงแล้วตรงนู้นเออตรงนู้น สำหรับสิได้ละหลานเด้อสิ สุขภาพแข็งแรงเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปลูกๆหลานๆทุกคนนะคะ
อ้าวแล้วนี่คือมีแนวหอยอยู่ไหม